ล้อลงฝั่งริมตรงทิศทางทีมงานสองเจ็ดห้าออกนอกไปเลยครับที่ออกนอกไปเลยแล้ววนมาครับ พันนะ Bas Prospeed ครับวันนี้มาขึ้นมาใหม่ฮะ เดเหมือสุพรรณนะในรุ่นเกียร์ซิ่งครับรีโวรีโวสยามโมลี่ เป็นจุดสองข้างเลยนะ
หนึ่งจุดสาม
แปดตลอดโอ้โห แปดจุดเจ็ดตก
แปดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งจุดสามสามเก้า
นี่แหละ
สองสี่สอง
ยืนดู